มาเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ครับผม เก็บเห็ดนำกันครับเห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกออกนะครับวันนี้ นี่นะครับ เห็ดปลวกครับเห็ดปลวก พูดอะ เอามาเก็บนำกันพี่น้อง นี่แหละครับ พอได้เก็บอยู่ครับพอได้เก็บอยู่ นี่แหละครับพี่น้อง วิธีชุมชนก็ได้ เลาะไปเลาะมาก็ได้ ให้น้ำสวนเขาก็ พอได้เก็บครับ ทางไหนล่ะ นี่ครับนี่ครับ โอ้ยออกขนาดแท้นี่ เออ เอาสำนีแล้วครับพี่น้องขออนุญาตเก็บเห็ดก่อนครับ